ด้วยนะคะทางด้านกองทัพบกค่ะก็ย้ำว่ามีระบบรักษาอาวุธที่เข้มงวดนะคะแต่ก็ยอมรับว่ามีอาวุธปืนหลายกระบอกเลยที่เคยถูกกลุ่มผู้ชุมนุมยึดไปตั้งแต่ปี
ใช่ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ยังตามคืนไม่ครบค่ะ พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกก็กล่าวถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าภาพชายใช้อาวุธปืนขณะเกิดเหตุประทะระหว่างการชุมนุมมีความชำนาญเป็นพิเศษและอาวุธคล้ายของทางราชการทหารโดยระบุว่าอาวุธปืนบางชนิดมีใช้อยู่หลายหน่วยงานจากภาพที่เห็นในสื่อเป็นปืนที่ใช้กันทั้งทหารตำรวจและประชาชนขอให้มั่นใจว่ากองทัพบกมีระบบการเก็บรักษาอาวุธที่เข้มงวดมากและการปฏิบัติภารกิจในช่วงนี้เจ้าหน้าที่ไม่มีการนำอาวุธติดตัวแต่สิ่งที่เป็นข้อกังวลและต้องระมัดระวังขณะนี้ก็คือมีอาวุธปืนหลายกระบอกค่ะที่เคยถูกกลุ่มผู้ชุมนุมยึดไปตั้งแต่การชุมนุมเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ยังตามคืนไม่ครบ ส่วนเหตุประทะที่บริเวณแยกหลักสี่นั้นก็พบว่ามีการยิงปืนจากหลายทิศทางต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลหลักฐานให้ครบถ้วนชัดเจนก่อนเนื่องจากว่ากลุ่มผู้ไม่หวังดีอาจนำข้อมูลไปบิดเบือนและทำให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องวิเคราะห์สถานการณ์ไม่ตรงจุดมีผลต่อความไม่เป็นธรรมได้ค่ะ